ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็มา พาพี่ๆน้องๆเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะ แต่หลังจากที่ปอกแล้วก็เอามาล้างครับพี่น้องครับ เอามาล้างซะก่อน โอ้ขึ้นภูนี่ก็บ่บ่หมูครับกว่าจะได้เนาะครับเนาะ หน่อไม้แต่ละพื้นที่ก็ แตกต่างกันครับถ้าเป็นหน่อไม้สั้นนี่หน่อไม้สั้นสร้างบ่
นอสร้างนอสร้าง
แม่นบ่ ครับหน่อถ้าเป็นหน่อไม้สร้างเนี่ยก็จะ หน่อใหญ่ครับ แต่ว่าผู้ที่ผมนี่ส่วนมากจะเป็นหน่อไม้ลวกนะครับหน่อไม้ลวกหน่อไม้ไล่นี่แหละครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีโอเคแล้วครับพี่น้องเฮ็ดไว้พอได้กินนี่ก็ หลายอยู่ครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ครับเอาไว้ถ้ากินไว้โดนๆเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ จะให้แม่บ้านเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเนาะครับเนาะ ล้างอย่างน้ำนึงมันบ่ได้ ฮะ
พอแล้ว
พ่อเราที่เอาอีกจากน้ำเนี้ย ล้างอีกจากน้ำนะครับ ล้างล้างอีกน้ำหนึ่งครับพี่น้องครับ อยากได้แบบนี้รุ่นนี้ครับ อยากได้หลายดีครับ แต่น้องไม่บางครั้งก็เลือกบ่ได้หรอกครับพี่น้องครับ เลือกไม่ได้ ก็ต้องเอาแบบนี้แหละครับมีอันไหนเขาก็เฮ็ดไปตามที่ได้อย่างละ ครับพี่น้องครับ เฮ็ดหยังต่อไปเอาไปจักบ่ไปซับมันบ่
เอาสาร
เอาไปฝานครับ ฝานแล้วก็ อ่าเดี๋ยวติดตามรับชมครับว่า จะเฮ็ดแบบไหนเนาะครับเนาะพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่เฮ็ดแล้วนี่เอาไปเฮ็ดเมนูหยังแหน่ได้
เฮ็ดได้หลายเมนู
เรียนบ่อิหยังแหน่
แกง
แกงหยังอีก
แกงแล้วก็ซุปต้มซุป
อืม
ก็มีแกงใส่ไก่ใส่ปลาแล้วแต่มัก
นี่ครับอ่อนๆครับโอ้คักอยู่
แกงกะทิก็ได้
หลายๆอย่างครับเป็นวิธีถนอมหน่อไม้ เก็บไว้ได้โดนๆครับพี่น้องครับเก็บไว้กินโดนๆนะครับบ่เสีย
นี่ก็สิใส่เกลือแล้วก็สิคั้นให้มันได้รสชาติ จึงค่อยสิใส่ขวด
ใส่เกลือสองเทื่อมันตัวนี้
เกลือนั่นแช่ซื่อๆ
ใส่ตอนแรกตอนแช่ไว้สองมื้อ
หมัก แม่นตอนเฮาหมักใส่หน่อยเดียว ตอนตอนเฮาอั่น
เกลือนี่จั่งใดมีปริมาณบ่หรือ
บ่บ่มีปริมาณเฮาซิมเอา
อ๋อแล้วแต่เฮามัก
แม่น
ก็เดี๋ยวจะแกงลงคลิปอยู่จังมือครับสำหรับแกงหน่อไม้ส้มนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับในการคั่น
คั้นให้มันอ่อน
คั่นให้มันนิ่มครับพอนิ่มแล้วก็ใส่ขวดครับ
เฮาก็ชิมเอารสชาติเฮากินแหละ
นิ่มแล้วบ่ คั่นไปก็รู้สึกที่ว่านิ่ม
หืม
รสชาติเป็นจั่งใด ฮะ
ฮะ
มีรสชาติบ่
มันก็ออกเปรี้ยวออกสมเลยนี่ถ้าผู้มักกินก็กินได้แล้วนะ
ขมขมบ่นี่
บ่
อ๋อ จืดแล้วครับ แช่น้ำเกลือไว้จนจืดแล้ว
พอแล้ว
อ่า เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ใส่ขวดที่บัดนี้
แม่น
ครับก็จะใส่ไปประมาณห้าขวดครับคิดว่าพอน่าจะพอนะครับ อ่าซิม
อันนี้มันอ่อน พอแล้วก็สิใส่ขวดแล้ว นี่สิยัดขวด
ใส่อย่างอื่นบ่ได้บ่
ฮะ
ใส่เป็นโหลแบบนี้
ได้เป็นโลก็ได้แล้วแต่
คือบ่ใส่โหล
ฮะ
คือบ่ใส่โหลมันจะง่าย
แบบนี้เพิ่นก็กินกากินคาบนึง
อ๋อ ยัดยัดยากไหม
บ่ยากหรอก ยัดไปเรื่อยๆแล้วมันก็เต็ม
ครับก็ยัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
ไปค่ามันขายก็ขายง่ายขวดละยี่สิบบาท
เอาคล้ายๆเป็นขวดเลย
แม่นขวดละยี่สิบบาท
ถ้าพี่น้องมีโหลก็ใส่โหลได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กระปุกแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยง่ายดี ตามถนัดแหละครับตามสะดวกแต่ว่าถ้ามีขวดก็ดีกว่าทิมครับเอามาใส่ก็ดีคือกัน ใส่ของที่มีอยู่ให้มีประโยชน์ ใส่เวลาอยู่ครับพี่น้องครับ พอแล้วก็เติมน้ำครับ เติมน้ำปิดฝาครับบาดนี้ เรียบร้อย อ่าเสร็จแล้วครับบาดนี้หนึ่งขวดหนึ่งขวดครับครับประมาณนี้ครับพี่น้องตัวนี้เฮ็ดไว้แล้ว เที่ยวที่แล้วนะครับครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมครับผม ก็เป็นการ เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับที่หามาได้ครับพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ผมก็โชคชัย อินไทยเเลนด์นะครับแล้วก็แม่บ้านนะครับแล้วก็ ทุกๆคนนะครับก็ขอลาพี่พี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับให้กำลังแรงใจนะครับเนาะ ก็จะเป็นคลิปต่างๆนะครับพี่น้องก็ยังมาให้กำลังใจคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ขอบคุณ อีกเทื่อนึงครับผมสำหรับน้ำใจนะครับขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม อยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ ใส่ต่อไปเรื่อยๆครับผมอีก หกเจ็ดขวดนะครับ